กรี๊ดหนักมากต่อกันที่งาน F1 Grand Prix ไมอามี่ USA ค่ะล่าสุดน้องลิซ่าของเรานะคะ ศิลปินชาวไทยได้ซีนใหญ่ซีนโตได้โบกธงไปเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันคือธง Checkered Flag ซึ่งผู้รู้บอกว่าอันนี้เป็นธงตราหมากรุก ซึ่งเมื่อธงนี้ถูกยกขึ้นและก็โบกสะบัดนั่นหมายถึงการแข่งขันได้สิ้นสุดลง และก็ไม่สามารถทำการแข่งขันใหม่อีก ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม โดยเขาบอกว่าเซเลบเมกาคือมาดูเยอะมากๆนะคะที่ไมอามี่แต่เขาเลือกน้องลิซ่ามาโบกธงตราหมากรุกแกคนไทยคนแรกเวอร์ซีนใหญ่ซีนโตจริงๆค่ะ ก็คือเป็นการโบกธงตราหมากรุกตอนเข้าเส้นชัยนั่นเองนะคะ โคตรจะให้ความสำคัญกับน้องลิซ่าเลย โอ้ยปลื้มภูมิใจที่สุดเลยค่ะ นี่เลยเขาถ่ายทอดสดใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็เห็นน้องลิซ่าโบกธงตารางหมากรุกส่งท้ายในเมอามี่กรังปรีสโอ้เลิศมากๆ
Through the final lap, which comes his way when he rotates the car in a few moments.
น้องลิซ่าโบกธงก็คือสวยตาแตกจริงๆ ซึ่งแฟนคลับเขาก็ให้ความรู้บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการปรากฏภาพแรกของน้องลิซ่าที่ปล่อยออกมาโดย Getty Image อันนี้เขามีการเอา Getty Image ออกนะคะเป็นโลโก้ต่างๆ โดยทราบข้อมูลมานี่จากแฟนคลับแฟนคลับเขาบอกว่าป้ายของน้องลิซ่าที่ห้อยอยู่บนคอเนี่ยมี 2 ใบนั่นก็คือ VIP และ Grid Access เพื่อไว้สำหรับเข้าจุดปล่อยตัวนะคะหรือว่าจุดสตาร์ทแฟนคลับเขากล่าวมาเรียกได้ว่าเป็นความรู้ใหม่ต้องกราบขอบพระคุณแฟนคลับมากๆค่ะขอพูดถึงเรื่องทรงผมของน้องลิซ่ากันสักหน่อยนี่ detail ด้านหลังน่าจะเป็นทีมเกาหลีที่แต่งให้กับน้องลิซ่าเพราะว่าเห็นทีมเกาหลีเขาเช็คอินอยู่ที่ไมอามี่หลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์บางคนก็บอกว่าก็น่ารักดีบางคนก็บอกว่าไม่ชอบและควรที่จะโละทั้งทีมไปเลยนะเกาหลีน่ะอะไรแบบนี้ค่ะน้องลิซ่าแต่ว่าเมื่อเห็นด้านหลังนะคะ detail ทรงผมด้านหลังก็คือเรียบแต่โก้นะคะน้อยแต่มากดูเก๋นะเพื่อนๆดูมีอะไรอะไรค่ะและน้องลิซ่าของเราก็ยังเป็นหนึ่งเดียวใน Account Red Bull Racing ที่ถ่ายภาพกับพี่แม็กเวอร์สตาเพนนักแข่งรถของเรานะคะแล้วก็พี่เฟเดริกก็เข้ามากดไลค์เร็วมากค่ะ CEO ของเราแล้วก็ในงานก็จะได้เห็นภาพของน้องลิซ่าปล่อยออกมาเป็นระยะระยะไม้แขวนดีใส่อะไรก็ปังก็เป๊ะใช่ไหมคะในงานนี้ก็จะได้เห็นรอยยิ้มของน้องลิซ่า Sexy Girl you know เรียกได้ว่าเป็นลุคที่ complete มากๆจากแบรนด์ Acne Studio รอยยิ้มก็สไตล์พิมพ์ใจและลิสา2มาเมื่อไรคะเนี่ยน้องลิซ่าจะสวยขนาดไหนใน LALISA 2ขนาดแค่ออกงานไปชมการแข่งขันยังสวยขนาดนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนำรูปภาพเก็บมาให้ได้ชมเพิ่มเติมตอนนี้ก็มีแม่ๆหลายคนที่ยังไม่ได้นอนกันนะและก็อำลาขอไปนอนก่อนแล้วก็ฝากทุกคนที่เพิ่งตื่นมาหวีดกันต่ออย่างไรก็ฝากทุกคนไปเพิ่ม engage ทุกช่องทางเลยนะและก็รอติดตามค่ะว่าจะมีภาพคลิปของน้องลิซ่าปล่อยออกมาเรื่อยๆจะมีภาพไหนบ้างอย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่า enjoy
Sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.